เดี๋ยวให้เสี่ยเจนะครับเสี่ยเจวนาสุวรรณนะครับ
แปดล้าน
พ่อเลี้ยงเจนะครับพ่อเลี้ยงเจ
ท่านนั้นนะครับ
โอ้โห
พ่อเลี้ยงเจเป็นคนซื้อนะครับ
สะพายนะครับเดี๋ยวขอให้
สิบแปดล้านครับ
ท่านได้พูดคุยกับพี่น้องชาวควายหน่อยท่านคิดอย่างไรที่ซื้อควายในราคาเกือบยี่สิบล้านบาทครับ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวควายทุกท่านนะครับก็ขอแนะนำตัวนะครับผมพ่อเลี้ยงเจวนาสุวรรณนะครับปัจจุบันมีฟาร์มอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับแล้วก็อยู่ที่ปทุมธานีนะครับเป็นมือใหม่นะครับก็เป็นครบหนึ่งปีพอดีครับที่ผมได้มาสัมผัสควายนะครับครั้งแรกก็เริ่มจากที่นี่นะครับ
นี่เลยครับ
ครับก็ถามว่าทำไมถึงกล้าซื้อควายตัวนี้นะครับ
ชมหน้าผู้ที่ จะซื้อควายราคาสิบแปดล้านในวันนี้นะครับผม
ท่านสื่อมวลชนมาจากทั่วโลกนะครับ
พ่อเลี้ยงเจเชียงรายครับ
ประเทศไทยทั้งหมดนะครับท่านรัฐมนตรีนะครับก็เดี๋ยวเราจะค่อยๆตอบกันทีละคำถามนะครับก็จะเห็นนะครับว่ามีการเดิมพันมีการวิเคราะห์ไลฟ์สดกันนะครับเป็นการคึกคักของวงการควายไทยกันอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อนนะครับแล้วก็สื่อหลักก็ตามมาทำข่าวกันหมดนะครับก็เห็นเลยครับว่าตอนนี้วงการควายคึกคักขนาดไหนนะครับตัวที่ตัวที่วิเคราะห์กันนะครับก็จะมีอะไรบ้างครับมีเพชรสยามใช่ไหมครับเพชรสยามนี่ก็เป็น ลูกของรุ่งเพชรนะครับที่มาแรงแล้วก็สวยมากนะครับที่ผมดูแล้วเข้าเข้าวินมานะครับ อีกตัวนึงครับควายใหญ่ที่คนบอกโอ้ถ้าสิบแปดล้านบาทต้องตัวนี้เลยนะครับก็คือเจ้าคิงคองแน่นอนครับคิงคองนี่ก็เป็นควายยักษ์ที่ ใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับนะฮะหรือบางคนก็บอกว่านี่ เป็นของลุงติ๊กหรือเปล่านะครับรุ่งเพชรหรือเปล่ารุ่งเพชรก็เป็นควายในตำนานของอุทัยนะครับก็ปัจจุบันลุงติ๊กก็ขายควายปีนึงประมาณหกสิบล้านบาทนะครับหลายๆตัวนะครับเห็นไหมครับว่าควายเป็นรับเป็นสันเลยนะครับอีกตัวนึงที่คนบอกว่าเอ๊ะอยู่ในกระแสหรือเปล่านะครับก็คือโก้เมืองเพชรใช่ไหมครับที่ตอนนี้กำลังเล่นละครอยู่นะครับคิดว่าเป็นตัวไหนครับ
โก้
โก้เลยเหรอ เพชรสยาม
เพชรสยามหรือเปล่าครับใครเชียร์เพชรสยามครับขอเสียงปรบมือนะครับเพชรเพชรสยามครับ
เออ
สิบแปดล้านบาทเชิญนะครับ
มติชนออกข่าวว่าเพชรสยามนะครับเห็นไหมครับออกไปแล้วนะครับว่าจะถูกหรือเปล่านะครับแล้วอีจันก็บอกว่าเป็นพี่โก้เมืองเพชรหรือเปล่านะครับก็
มาติชนกับมาติชนเถอะ
เดี๋ยวเรา
เจอบอยทีซี่เข้าไป
มาดูกันครับนะครับก็ เฉลยแล้วกันครับเอาให้ไม่ต้องค้างคาใจนะครับก็ขอเฉลยก่อนแล้วเดี๋ยวก็จะบอกว่าควาย
เจอในห้อยร้อยล้านเข้าไป เสมอโก้แสนหนึ่ง ลองมา
สิบแปดล้าน
ฮะ
เสมอโก้แสนหนึ่ง
บาท คนซื้อเนี่ย
บ่เสมอต่อให้พร้อม
บ้าหรือเปล่าอาอินเน็ต
ต่อหาหนึ่ง
ต่อหาหนึ่งเลยสิบหนึ่ง
ควายนะเดี๋ยวก็เหมือนกล้วยด่างใช่ไหมครับไม่ใช่ใช่ไหมครับถ้าผมเฉลยนะครับถ้าอย่างนั้นนะครับขอเชิญนะครับเพราะผมเนี่ยมีความอยากเป็นพระเอกละครมานานละ วันนี้ขอเป็นในคลาวสักวันครับขอเชิญโก้เมืองเพชรครับ
ไปออกที่โก้เมืองเพชรนะครับสิบแปดล้าน
นะครับของรางวัลที่หนึ่งสามใบนะครับหกสามสิบแปดนะครับถูก
มาแล้วครับ
รางวัลที่หนึ่งสามใบครับ
เจ้าของค่าตัวสิบแปดล้านครับผม
แต่โอ้โห
ควายงามเมืองเพชรครับ
มีป้ายแห่มาด้วยนะครับขาดแต่แตรวงครับ
นี่ครับเสียเก้าครับเสียเก้า
ดีครับ
น้ำไหมครับน้ำไหม
สิบแปดล้านบาทครับมาแล้วครับคณะนะครับ แห่เจ้าโก้เมืองเพชรครับ
นี่แหละครับโฉมหน้าพ่อพันธุ์ราคาสิบแปดล้านครับหมูพีชครับหมูพีชครับ
อ้าวเชียร์หน่อยแล้วนี่ครับโก้เมืองเพชรครับ
ออกที่โก้เมืองเพชรนะครับ
นี่ครับถนนราคาสิบแปดล้านนะครับดีอย่างไรนะครับชมก่อนนะครับก่อนจะฟังคำบรรยายนะครับ ดีใจทั้งผู้ซื้อและก็ผู้ขายนะครับ ดีใจโอ้โหคณะนี้ยาวมากยิ่งกว่างานบวชนะครับ คณะนี้ยิ่งกว่างานบวชนะครับ เอฟ ซี เยอะมาก มาแล้วครับมาแล้วครับ ก็เมืองเพชรควายเผือก ที่มีราคาแพงที่สุดในโลก สมบูรณ์แบบจริงๆทราบว่าโก้เมืองเพชรเป็นควายแถวบ้านเรา
สูงที่สุดในโลกแล้วครับสิบแปดล้านบาท เป็นการซื้อขายจริงนะครับ
โอ้โหนี่ครับประวัติมาแล้วครับเป็นลูกของพันล้าน มาชาฟาร์มนะครับตัวนี้นะครับเป็นลูกชายของพันล้านมาชาฟาร์ม แม่พันธุ์เนี่ยเป็นควายจากราชา
ท่านเลยนะครับนะครับก็ขอเชิญลุงติ๊กครับผม
เนี่ยครับ พี่น้องมาจากทั่วฟ้าเมืองไทยครับ
เดี๋ยวขออนุญาตนะครับขออนุญาตคล้องพวงมาลัยให้โก้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะ
นี่ก็ทีมงานชลบุรีครับธนนิคม
ผูก สายสิญจน์กันนะครับผม
โก้นี่แสดงละครมาแล้วนะมนต์รักลูกทุ่ง สิบแปดล้านครับวันนี้ นี่ครับ หวยไปออกที่เพชรบุรี ตามที่คาดการไว้ครับ แล้วลุงติ๊กบ้านติ๊กควายไทยก็มานะครับผม เนี่ยครับทำการคล้องคอ
นะครับอันนี้ก็ผู้ขายนะครับก็มีความเสียดายนะครับแต่สมบัติพันกันชมนะครับเขาก็ซื้อไปพัฒนานะครับนะไปเลี้ยงนะครับก็มีพิธี สู่ขอกันนะครับนะขอนะครับ ตอนก่อนนั้นเขาเห็น โก้เมืองเพชรนะครับซื้อไปออกไปย้ายที่ทันทันนะครับผมเป็นคนออกไปย้ายตัวไม่โตนะครับ
นี่ครับ ส่งมอบสายสะพายสายจูงเรียบร้อยครับ
เขาบอกว่า โอ้โหซื้อควายทำไมแพงจังนะครับจากวันนั้นจนถึงวันนี้นะครับใช้เวลาไม่เกินสามปีนะครับ สิบแปดล้านนะครับสิบแปดล้านซื้อไปประมาณล้านเศษๆนะครับนะตอนนี้สิบแปดล้านคิดดูนะครับลอตเตอรี่สามใบ
แปดล้านครับผม
ส่งมอบครับ
ประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของประเทศไทย
ที่กอดนี่คือเจ้าของโคเมืองเพชรนะครับ เจ้าของเดิมนะครับ ได้ส่งมอบเรียบร้อยครับ
นะครับตัวนี้นะครับ เอฟ ซี เยอะนะครับ
ม่วนเท่
นะครับ เราช็อปในตลาดแห่งนี้นะครับมาเช้านี้ควายสองตัวแล้วส่งมอบ ควายในราคาสองล้านที่ช็อปกันก่อนหน้านี้แล้วนะครับหนึ่งตัว
โอเคครับผม
และตัวนี้นะครับแพงที่สุดในงานนะครับสิบแปดล้าน
ก็ชื่นมื่นยินดีครับ สิบแปดล้าน
แล้วก็ขอเชิญชวนครับพี่น้องนะครับเกษตรกรนะครับหรือพี่น้องบ้านไกลเรือนเคียงหรือต่างจังหวัดนะครับ
ตกอยู่ที่เพชรบุรี เนี่ยครับควายไทยควายดี ควายยักษ์ควายใหญ่ครับยังขายกันหลักล้านตลอดครับผม
จังหวัดอุทัยธานีนั้นนะครับหนึ่งในคำขวัญของจังหวัดอุทัยธานีนะครับ
ซึ่งทุบสถิติของประเทศไทยไปเลยครับ
มีตลาดนัดดังโคกระบือนะครับ
พัฒนาครับ
ตลาดนัดเก่าแก่นะครับตั้งแต่สมัยนายฮ้อยนะครับ
พี่น้องเกษตรกร ยังไงเลี้ยงควายใหญ่ก็ขายได้ราคาดีกว่าครับ
ป๋าเสงเป็นเจ้าของตลาดนัดนะครับ
วันนี้บอยทีซีส่องโลกก็ลาคุณผู้ชมไปเพียงเท่านี้ครับ
ตั้งกันตั้งแต่ตลาดนัดหนองยะป้องนะครับย้ายที่ทำการไปหลายแห่ง
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
ตอนนี้ไปจบอยู่ที่
สวัสดีครับ
ตำบลทับทันนะครับอยู่